รู้สึก ไม่ชอบ ธรรมนัส มาก มากยังรู้สึกมากอยู่ สมาชิกเรา
เราก็เดินทางออกจากบ้านเพื่อที่จะไปปั๊มน้ำมันที่แยก ไหนเอ่ย ไปแยกไหนเดี๋ยวค่อยบอกตอนนี้ออกจากแยกของเราก่อนแยกซอยบ้าน
สายเปล่า
นี่ ทำไมสายเนี่ยมันห้อยขนาดนี้นี่มันสายโทรศัพท์อ่ะ
อืม
เอ้าตกมาได้ไงอ่ะ เดี๋ยวถอยไปหน่อยดิ ไอ้นี่พักไว้เอาละเดินทางต่อครับชม นี่ ฝั่งทางนี้มีอะไร ฝั่งทางซ้ายนี่มีแท้งน้ำนะ เห็นแท้งน้ำอยู่สองลูกนู้น นี่เขาไปหมู่ไหนหมู่7 38/3หมู่7ฝั่งนั้นมีบ้านใคร ตรงนี้มี ขวามือ เป็นรั้วคาวบอย4ชั้น ห่างกันสัก3 เมตรได้ นะ ระยะ3 เมตร นี่ทางแยก เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไป อบต.ห้วยไทรเหนือเราเลี้ยวซ้าย จะออกไป บายพาสเพชรเกษม เลี้ยวมาแล้ว ตรงนี้มีบ้านอยู่หนึ่งหลังขวามือ ตรงทางแยก เดินทางต่อไปข้างหน้านะครับ วันนี้เมฆดีฟ้าโปร่งนั่นแทงน้ำ ฝั่งซ้ายนี้เขาก็มีโครงการ แบ่งที่ดินขาย1 ไร่ นะของ ใครของนายกเกษม ตรงนี้ก็มีบ้านคน ล้อมรั้วไว้ เป็นรั้วปูนด้านหน้าแต่ว่ายังไม่มีคนอยู่ เดินทางต่อนะครับ โอเคซ้ายมือเป็นภูเขาเป็นบ้านคนนะครับ นี่ปลูกต้นมะพร้าวไว้เป็นแถวแล้วมันมีเลี้ยงวัวอยู่ข้างในด้วย นี่เขามาย้ายมากินตรงนี้นะวัว เดินทางข้างหน้าต่อนะครับซ้ายขวาซ้ายขวา ตรงนี้คืออะไรไม่เอา นี่ก็คือ โครงการบ้านไร่เหรียญทองตรงนี้ก็มีโครงการนะครับ โครงการ ชะอำเมาน์เทนวิวเฟส1เข้าทางนี้นะครับ ซ้ายมือนี่ก็มีบ้านโมเดิร์นปลูกใหม่อยู่หนึ่งหลัง ตรงนี้โครงการ สวนโคกหนองนานี่นะครับสำนักงานเขานี่ครับ สวนโคกหนองนา มีแทงน้ำสูงๆ ตรงนู้นมีศาลาวัดอยู่ศาลาลอยสูง3ชั้น4ชั้นอยู่ตรงนู้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็น คล้ายๆร้านกาแฟแต่เป็นบ้านใครไม่ทราบ นี่นะตรงนี้ โค้งขวานะครับ แต่โค้งซ้ายนี่เลี้ยวซ้ายก็เป็นบ้านที่ดิน แบ่งขายแล้วก็มี ไร่สับปะรด ตรงนี้มี ไร่กล้วย ถึงทางแยกแล้วนะครับ เราเจอทางแยกเลี้ยวซ้ายนะครับ มีเลี้ยวขวาไปทางอบต.ห้วยไทรเหนือแต่เราเลี้ยวซ้ายไป ตรงนี้ก็มีร้านค้าอยู่ ข้างหน้าเป็นร้านกาแฟ ร้านกาแฟลุงนั่น เจ๊หนูแต่ไม่ยอมติดป้าย ตรงนี้มีคล้ายๆวัดนะ แต่มันเป็น ที่จริงแล้วมันคือสำนักสงฆ์ เดินทางต่อฝั่งซ้ายมีทุ่ง มี เลี้ยงวัวอยู่ ตรงนี้ไปไหน โอเคเดินทางหน้าต่อ ตรงนี้เส้นทางนี้ก็ มองเห็นภูเขาสวยงามห่างไกลชัดเจนอยู่นะครับ ข้างหน้าครับ เมฆขาวฟ้าใสแดดจ้านะครับวันนี้ เดินทางสบายคล่องตัวนี่ฝั่งซ้ายมือก็มีสวนผลไม้ นะถนนดินลูกรังเข้าไปด้านใน เป็นต้นไม้ใหญ่ผลไม้ใหญ่ ดู ไม่รกนะครับ สวนทางนี้จะดู มีความห่างของระยะต้นไม้ เข้าออกได้สะดวกตรงนี้ก็เป็นโรงเรียน ห้วยทราย โอเค เรามาถึง ทางโค้งขวานะครับ ใครจะไปเลี้ยวขวาไปทางแยกช้างแทง แต่เส้นนี้เป็น ถนน เอาเราไปดิเราเส้นนี้ ของเราเส้น ของเราเส้นเหลืองไง เส้นนี้มัน ต่อเชื่อมต่อเนื่อง ตรงนี้ก็มี คอกวัวเล็กๆนะตรงนั้น ตรงนี้เข้าเขตชุมชนลดความเร็ว ตรงนี้มีร้าน พิมพ์การ์ด บ้านคน ช่วงนี้จะมีแทงน้ำด้วย ช่วงนี้บ้านคนเยอะหน่อย เป็นแหล่งชุมชน บ้านหนาแน่นหน่อย แต่หนาแน่นไม่มากนะครับ ตามภาษาหนาแน่นแบบต่างจังหวัด นี่มีร้านก๋วยเตี๋ยวขวามือ ถึง โค้งซ้าย ข้างล่างที่พื้นต่ำนั่นก็มีบ้านอยู่ ฝั่งขวาก็มีบ้าน ตรงนี้บอกลดความเร็ว เขตชุมชน ก็มีร้านค้ากระจายอยู่สองฝั่ง นี่ก็ร้านค้า นี่วัดช้างแทง เขตโรงเรียนวัดช้างแทงโรงเรียนมีสนามเด็กเล่นด้วย วันนี้โรงเรียนเปิดแล้ว ตรงนี้อะไร ยินดีต้อนรับเข้าวัดช้างแทงแต่ตรงนี้มีโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบล นะที่นี่ เดินทางต่อ ตรงนี้ก็มีร้านค้า ร้าน การเกษตร ร้านขายของชำ ทางขวาที่ผ่านมา ตรงนี้ก็น่าจะเป็นร้านค้า ร้านอาหารด้วย ก็เริ่มมีรถเยอะขึ้น เพราะเป็นช่วงเขตติดต่อมาจากทางชะอำมาถึงแยกช้างแทงแล้วก็กระจายมาทาง ห้วยทรายเหนือแห่งนี้ ตรงนี้ก็มี มันเป็นอาคารโรงงานอะไรประมาณนี้ ตรงนี้ก็มี โรงซ่อม รถใหญ่ นี่บ้านห้วยทรายใต้ตรงไป ข้ามแยกไปฝั่งนู้น เรามาใกล้ถึงแยกช้างแทงแล้ว นี่แยกช้างแทง ถึงแยกเลี้ยวซ้าย ซ้ายผ่านตลอด นี่ แยกช้างแทงกระจาด ตรงนี้มีศาลาผู้โดยสารเล็กๆอยู่ ฝั่งตรงข้ามรถติดหน่อย ตรงนี้ไปไหนบ้าง ไปชะอำเพชรบุรีกรุงเทพ ซ้ายมือนี่ก็มี ร้านมีเนื้อต้มบ้านสิงห์ แล้วตรงนี้ ครัวไอนี อีกนิดนึงก็จะถึงปั๊มน้ำมัน ปั๊มปตท.ซ้ายมือ ตรงนี้เหลือประมาณ300 เมตร
ตรงนี้ปะ
ใช่ ข้างหน้าเนี่ย ที่ว่างๆเนี่ย ชิดซ้ายเรา เลี้ยวซ้ายเจอแล้วครับ ปั๊มปตท.ตรงนี้มีขายที่ดินด้วยนะครับ มาแล้วนะครับปั๊มปตท.เรามาถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็มา เติมน้ำมันมาสั่งอาหารมากินอาหารกันที่นี่ ที่นี่ก็มีศูนย์อาหารอยู่หลายร้านเหมือนกันนี่มีชายสี่มี ข้าวขาหมูตรงนู้นนะเป็นศูนย์อาหาร เอาละครับ จบแค่นี้แล้วครับ